สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นน้องผู้พอกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศนะครับ แจ้งมาหยุดนะครับเอ็มหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตัวนั้นมันก็เป็นเสือกมันหาย ครับเอาหมดนี้มีงัวพ่อได้เบิ่งครับงัว งัวเลี้ยงเนี่ยงัวบ้านๆนะครับ งัวเลี้ยงงัวบ้านๆ
แก่คือกันน่ะไปได้นั่นแม่ลูกอ่อนน่ะ
เด็กหน่อยมันฉีดดื้อนี่มันครับ แม่แยกลูก
เออแม่อยากลูก
ค่าจักบาทนะครับ
หมื่นสามพัน
หมื่นสามพันมันสูงประมาณร้อย
ต่อรองได้ นะ
สามสิบนะครับ เครื่องเหลืองนะครับขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยนะครับแม่แยกลูกนะครับต่อได้อยู่นะครับ หมื่นสามต่อได้อยู่นะครับ อันอันแม่ห่างมัน
แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกครับ
แม่ลูกขาวลูกแม่
แม่ลูกขาวนะครับแม่ลูกขาวขาวเครื่องหมื่นเจ็ดแม่ลูกขาวเครื่องเหลืองครับครับ
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด ตีลูกเกิน ตีลูกเกิน
ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียคนนั้นครับหมื่นเจ็ดนั่น
หมื่นเจ็ดพัน
ครับ ครับเอา งัวใส่ขนาดกลางๆนะครับร้อยสามสิบนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบนะครับงัวขาวเครื่องเหลืองนะครับ ไปเลี้ยงไว้ค่าเบาๆขายง่ายๆไม่หรอกนะครับขายได้อยู่ดอกนะครับ อันนั้นแม่ลูกกัน
อันนี้ก็แม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูกลูกแดงนะครับ
สองหมื่นหกสองหมื่นหก
แม่ สาวหกนั่นนะนะครับ
ตัวเมีย
นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียสาวหกครับ นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียแม่ขาวลูกแดงนะครับ แม่ขาวโบดนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ ลูกแดงดีนะครับ ครับสูงประมาณร้อย
หก
สามสิบห้าตรงนี้ครับ การเนื้อสวยๆ
ตรวจลูกงาม
นะครับลูกงามแดงดี
บามันแดง
ทรงลูกดีนะแม่นี่นะครับ แดงเข้มดี
แม่นหมดเออนั่นก็ แม่น
แม่นั่น
บักเถิดแม่น
สายขุนสายเนื้อ
หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอา สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอา งัวเนื้อใส่งานนะครับ หนุ่มน้อยนะครับงัวเนื้อใส่งานนะครับ อันนั้นแม่ลูกกัน
แม่ลูกสองหมื่นเจ็ด
เศร้าเจ็ดนะครับแม่สูงร้อย สามสิบห้าร้อยสี่สิบอยู่นะครับ ครับแม่เครื่องเหลืองลูกเครื่องดำปะครับ ครับ อ่ะ ลูกแดง ลูกงามนะครับโคมนี่ออกที่ลูกนะนะครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยนะครับ ครับ ครับลูกงามนะครับ ลูกสูงประมาณร้อยยี่ดอกนะครับ เครื่องดำๆนี่ หางดีนะครับหางดีนะโตดีนะครับ ขวัญจับดีนะครับขวัญอยู่หมองนั่งครับนะครับ สีดีหนังดี
งามงามงาม
เด็กน้อยจะบาทมันเด็กน้อย
ตัวน้อยนั่นหมื่นสอง
หมื่นสองแดงดำ
ต่อรองได้
เครื่องดำๆนะครับ ไอมินนะครับ ไอมินหามุมแสงกันนะครับ เพราะว่า ยางท่านนี่มันย้อนแสงนะครับ หมื่นสอง
ครบเครื่องครบเครื่อง
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้านะครับสนใจโทรมาสอบถามกันนะเอางัว งัวงามกับมีงัวบ้านๆกับมีพี่นะครับ งัวงามงัวบ้านๆนะครับสนใจในงัวเนื้อก็มีครับเป็นขายแบบงัวใส่เล็กนะครับ ครับ ห้อยเป็นขายงัวใส่เล็กนะครับสนใจงัวเนื้องัว ใส่งานนะครับ เอ่องัวขนาดกลางๆขนาดโอ้ ตื่นอยู่นะครับ ไทยแลนด์ ครับบ่เห็นเจ้าของนะครับ เวียดนามก็มาหาซื้องัวนี่นะครับ โซนทางนี้เดี๋ยวไอ้มินเล็งกันนะครับเพราะว่า นั่นนะ ครับ ครับวันนี้นะครับ พอได้เบิ่งนะครับพอได้ย่างเหรียญนะครับ ใน เอฟ ซี ก็ถามหางัวไทยอยู่นะมีอยู่นะเพียงแต่ว่าหาเจ้าของบ่พอนะครับ โอกาสจะเห็นเจ้าของงัวไทยนี่ยากยากอยู่นะบางที่ ครับ ว่าเจ้าของจูงงัวตัวน้อยก็บ่อยากออกกล้องไงนะครับ นั่นก็เป็นจั่งซั้นไปนะครับ มื้อนี้งัวนะครับหน่อยนะครับ ช่วง อ่าถ้าบันไดกันนะอาทิตย์นี้นะครับงัวหน่อยนะครับ ค่ายากนะครับ ต่อจาก เอ่อกฐินก็มาลอยกระทงลอยกระทงก็มาเกี่ยวข้าวอีกนะครับ ครับเดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วก็ปีใหม่อีกเด้อบัดนี้ครับ ครับมันช่วงเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยมันยากจังซี่แหละครับ ครับงัวสิเข้าหน่อยตรงนี้แล้วเลยพุ่นน่ะครับปีใหม่แล้วพุ่นล่ะพุ่นน่ะนะครับ จังสิได้ว่านะครับ นะครับ สาวน้อย ต่อราคากันอยู่นะครับ อืม เพิ่นสิเอาบ่นี่ ครับเวียดนามกำลังต่อราคาจะไปย่างเบิ่งเวียดนามซื้องัวกันนะพี่น้องครับ ซื้อปะ เอาปะ
มันผู้อยากขายแท้ปัจจุบันมันคือเป็นว่าขาย
เวียดนามต่อราคาเลย เอางัวหูนะครับ
พันพันสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันนะครับ
ห้าพัน
พ่อพันธุ์กัน
หูสำเร็จ
ครับ ฮินดูบาซิน
เออหูพ่อเกียว
ครับ สามหมื่นห้า สูงร้อยหกสิบดอกร้อยหกสิบบวกครับ
พูดละจะจะได้หกสิบเจ็ดสิบพูดละ
ครับ
โอ้ยแปดสิบพูดละ
เลยหน้าผากนะ เลยหน้าผากนะ
จำดิ
สามหมื่นห้า
ร้อยหกสิบห้าเนาะ
ตัวนี้
เจ้า ตำงัวอยู่
แจ้งมาก่อนนะ
เออ
ครับร้อยหกสิบบวกร้อยเจ็ดสิบนะครับ ครับ พ่อพันธุ์นะครับฮินดูบาซินครับหูประมาณ
ถ้าไปเชียร์ตัวนึงแล้ว
แปดสิบเส้นเกือบเมตรมันหูยาวนะครับ ครับ
ลูกปลาเกียว
ลูกไส้ปลาเกียวนะครับ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สามสามสี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดนะครับนะครับ
ปลาแก้ววันนี้เสียกใจ
ขอแก้วนะครับ
น่าเสียกใจ
บ้านนาเชือกใต้นะครับ
ครับผม
สนใจก็โทรมาสอบถาม
ใจติดต่อเลย
ครับพอพัน
สามหมื่นห้าพันไว้
สามหมื่นห้าพันนะครับแดงเอ
ครับผม พูดเนี่ยพูด
ฮินดูบาซินนะครับ โดนโดนนะครับงัวหูนะครับ
สายมาริโอลูกปลาเกียว
ครับ
แม่ก็บอกแกได้แม่มันแม่คนนี้
โครงสร้างนะครับโดนโดนนะครับ บ่ค่อยเข้าสนามเนื้องัวหูนะครับ
เขามือแรกเนี่ยนี่
ครับ
ผมซื้อว่านี่เนาะ
หายากนะครับ ครับเบิ่ง ครับอ่ะเบิ่งวนครับ ครับ ครับ ลองเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่นะครับ อ่ะมื้อนี้นะครับ แอดมินก็สิขอตัวกลับบ้านแล้วล่ะครับเจอกัน พฤหัสหน้านะครับ ช่วงนี้แอดมินก็ยังค่ายากปลูกต้นไม้อยู่นะครับ ครับเสาร์เอ่อ จันทร์อังคารพุธแอดมินก็ปลูกต้นไม้อยู่บ้านนะครับช่วงนี้กำลัง นะครับถึงรอบต้องเปลี่ยนดินต้องเฮ็ดนะครับ ครับต้องเฮ็ดต้นไม้นะครับ ครับ เฮ็ดต้นไม้ไว้ขายพอได้ค่าน้ำมัน <laughs> นะครับพอได้ค่าน้ำมันมาถ่ายคลิปนะครับ
เอาไอ้นะครับผมเอายศนะ
อ๋อป๋าแม่ลูก
แม่นจ้ะ
เราจับมากๆตัวนี้มัน
อ๋อมันตื่นมันตื่นสีเสือไปหน่อย แม่ลูกลูกตัวผู้สูงนะครับ สูงร้อยสามสิบบวกพี่หรอกนะครับ
แม่ลูกแม่ลูกครับผม
ค่าจะบาทครับหนุ่ม
มาสองหมื่นกับห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยพี่น้องสองหมื่นห้าร้อยเป็นครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ
ครับผม ค่อยลูกแรก
นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ติดต่อเบอร์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
ห้าสองเจ็ดสาม
ห้าสองเจ็ดสามนะสนใจโทรมาสอบถามเรื่องพี่น้องนะ
ครับผม พญาวัดบ้านหุนเขานาดี
นะครับก็วัดนะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องพี่น้องนะ ปัจจุบันนาดี
ครับผมพญาวัดบ้านหุนเขาตำบลนาดี
แม่เครื่อง ครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้ครับ
ต้องหาสิบโล
ครับปานมาส่งห้าสิบโลครับ